พาไปที่บ้านคุณบ้างนครสวรรค์
อ่านครสวรรค์นะครับเขามีการจัดการประชุมนะครับโครงการประชุมและสัมมนาทางวิชาการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานของสมาชิกสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ครับนางพรเพชรเขมวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการประชุมและสัมมนาทางวิชาการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานของสมาชิกสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือพร้อมด้วยนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยและสมาชิกเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ครับ
การประชุมและสัมมนาวิชาการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานของสมาชิกสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือนะคะ ในครั้งนี้ค่ะได้รับความร่วมมือจากเทศบาลสมาชิกภาคเหนือทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเลยคุณผู้ชม รวมทั้งหมดกว่า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แห่งเลยค่ะ โดยมีนโยบายที่มุ่งเน้นการดำเนินการด้านวัตถุประสงค์ของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย โดยจะส่งเสริมความร่วมมือและความสัมพันธ์อันดีของสมาชิก ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพให้กับการบริการสาธารณะแก่ประชาชน โดยในปัจจุบันนะคะต้องมีการเปลี่ยนมีการพัฒนาให้ทันสมัยและก็สอดคล้องกับสถานการณ์นั่นเอง สันนิบาตเทศบาลภาคเหนือจึงได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้มีการจัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อสำคัญต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ฟังสักเล็กน้อยนะคะ คาร์บอนเครดิตกับการเพิ่มศักยภาพท้องถิ่น เทคนิคในการบริหารงานในยุคปัจจุบันเพื่อปลอดภัยและจากการชี้มูลความผิด และทางออกของท้องถิ่นกับการแก้ไขปัญหาพื้นที่ซับซ้อนเป็นต้นนั่นเองค่ะ